วันนี้เห็นเขาบอกว่าตั้งแต่เที่ยงคืน รัฐบาล ผู้มีนโยบายแจกเงิน ไม่ได้ส่งเสริมให้ประชาชนทำมาหากินอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แจกเงินคนละ10,000 บาทสำหรับพวกคนแก่ๆอย่างผม อายุ60 ปีขึ้นไป ให้อีก10,000 บาทนะครับหลังจากแจกกลุ่มเปราะบางไปแล้ว10,000 บาท ก่อนหน้านี้ ก็จะแจกไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเขาเป็นลูกคนรวยนะครับ ลืมไปมั้งว่า เขาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศที่ร่ำรวย นี่ผมก็บ่น อยู่นานนะครับ วันนี้ผมจึงไม่รับนะครับอย่าเอาตังค์10,000 บาทมาให้ลุงเด็ดขาดไม่รับ <laughs> วิธีที่เราจะต่อต้านรัฐบาลที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่รู้จักทำมาหากิน <laughs> เอาเงินภาษีอากรของเราเอามาจัดแจก แล้วก็ถือเป็นบุญคุณให้เลือกพรรคเขาเนี่ยอันนี้ผิดจริงๆผมก็ต่อต้านมาเป็นเวลาแรมปีแล้ว แต่ต่อต้านด้วยการพูดเรียบๆอย่างเงี้ยครับไม่มีใครเชื่อผมหรอกนะครับ <laughs> ทุกคนก็จะเอา10,000 บาทนะครับ บางคนจะบอกก็คุณมีตังค์แล้วไม่มีครับผมไม่ใช่ผู้มีตังค์นะครับเคยมีใช้หมดแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็พออยู่พอกิน เป็นเด็กในหลวงว่างั้นเถอะนะใช้ชีวิตอย่างพอเหมาะพอควร เนื่องจากว่าไม่มีเงินบำนาญ ผมอายุ76อันนี้จะรำเลิกเบิกประจานหน่อยเสียภาษีมาหลายล้านบาทแล้วในยามที่มีตังค์มีเงินมีงานทำนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในวัยทำงานและไม่มีเงินบำนาญ จึงไม่มีรายได้มาก ก็ต้องทำมาหากินนะครับจัดรายการวิทยุอย่างเงี้ยไปจนตาย มีรายได้เดือนละ 30,000 <laughs> นี่อยู่ไปนะครับแล้วก็นั่งนับเดือนนี้เหลือเท่าไหร่เดือนนี้เหลือ 20,000 เดือนหน้าหมดผมจะเช็คบัตรเครดิตที่ใช้อยู่นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวยืนยันว่าผมมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะพูดอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ว่าไม่เอาเงิน10,000 บาทที่แพทองธารเขาจะให้ผม และผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์หรือมีรายได้เกินระดับที่รัฐบาลบอกไม่มีนะครับท่านอาจจะเห็นผมเป็นคนที่โลกรู้แต่ไม่ใช่โลกรู้จักเป็นผู้ที่สังคมพอรู้จัก ทำงานมายาวนานทำโน่นทำนี่สงสัยมันรวยนะครับมันมีบ้านอยู่ปากช่องนะครับ ก็ใช่ครับตอนมีตังผมก็มาปลูกบ้านที่นี่ราคาไม่เกินล้านบาทนะครับซื้อที่ดินไว้1 ไร่เท่านั้นเองนะครับส่วนบ้านหลักๆก็อยู่เมืองทองธานีเพราะฉะนั้นสองคนตายายพอมีพอกินครับมีเกียรติแต่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีที่จะไม่รับ10,000 บาทจากรัฐบาล700รับอยู่นะครับอันนั้นถือว่าเป็นระบบที่ทำมานามตามรัฐธรรมนูญและ กฎหมายที่รัฐบาลรุ่นก่อนๆทำมาสำหรับผู้สูงอายุก็ให้เหมือนกับเป็นสินน้ำใจนะครับที่จริงไม่อยากรับนะครับแต่ไม่รู้จะทำยังไงนะ รัฐบาลจะต้องทำตามที่รัฐธรรมนูญ ฉบับปี 2540 เขียนไว้ซึ่งผมเป็นผู้ร่วมเขียนว่าช่วยเฉพาะ คนลำบากยากจน คนที่เขาอยู่ได้แล้วอย่างผมนี่เป็นผู้มีรายได้ปานกลางขั้นต่ำนะครับเดือนละ 3-4 หมื่นบาทเนี่ยทุกวันนี้ ที่ต้องทำเพราะไม่มีบำนาญ ถ้าผมมีบำนาญเป็นข้าราชการได้สัก 3-4 หมื่นผมไม่ทำงาน หามรุ่งหามค่ำหรอกนะครับแต่ทำวิทยุนี่อยากทำนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นงานที่สนุกเพลิดเพลินได้ประโยชน์ นะได้โอกาสแสดงข่าวสารข้อมูลความรู้และความคิดเห็นได้ตังค์อีกนิดหน่อยนะครับแต่เล่าเรื่องนี้คือว่าเช้าวันนี้ครับท่านผู้ฟัง ที่คิดว่า ต้องการและอยากจะได้เงินหมื่นบาทเพราะอายุถึงเกณฑ์รายได้ต่ำเหมือนผมเนี่ยครับท่านต้องไปลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐ ก็คือต้องไปลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าว่าเราชื่อนั้นเบอร์นั้นบัตรประชาชน แล้วเดี๋ยวเขาจะโอนเงินมาตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับให้บัญชีพร้อมเพย์บัญชีที่ผูกกับเลขประชาชน ผมก็มีเลขประชาชนบัญชีที่ธนาคารกรุงไทยเพราะว่าเขาบังคับให้ไปเปิดที่นั่นแล้วถึงเวลาต้นเดือนเขาก็โอนให้700 บาทอันนี้รับทุกเดือนนะครับ700 บาท บางเดือนจะเฝ้ามองว่า700 บาท ถ้าขาดอีกสัก50 บาท ก็จะได้ค่า Wi-Fi นะผมจะจ่ายค่า Wi-Fi ประมาณสัก750นะครับให้กับที่ อะไรนะบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ National Telecom NT เพราะฉะนั้นที่รัฐบาลจ่ายผมเนี่ย ผู้สูงอายุเนี่ยผมก็จ่าย ไม่พอค่าอินเทอร์เน็ตโอเคค่าอินเทอร์เน็ตก็มาทำรายการนี้นะครับใช้ซูมใช้อะไรไป วันนั้นรับ700เสียภาษีไปประมาณตลอดชีวิตนี่ก็สัก 5-6 ล้านตลอดชีวิตนะครับไม่ได้มากนักเพราะว่าไม่มีรายได้ดีนะแต่ว่าเป็นผู้เสียภาษีอย่างสมภาคภูมิไม่เคยหลบไม่ทำสองบัญชีไม่แปลงภาษีสัมปทามิตไม่แปลงสัมปทานเป็นภาษีสัมปทามิตไม่ซอกซอนคดโกงยืดเวลาวันหยุดทำให้รถไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมค่าภาษีในการซื้อที่ดินรัชดาเอาเป็นว่าอยู่มาแบบบริสุทธิ์ไม่คดโกง มันก็อยู่ประมาณนี้อยู่ได้ครับไม่ต้องโกงอยู่ได้แล้วก็พอพูดได้อย่างเต็มปากว่า ต่อต้านคนโกงคนทุจริตถ้าเกิดเราโกงเองเนี่ยมันพูดไม่ค่อยออกนะครับตื่นขึ้นมาจะอย่าโกง แต่ไม่ได้แปลมาบอกว่าทุกคนต้องทำตามอย่าง ผมที่มันเป็นหน้าที่ของความเป็นมนุษย์นะครับเกิดมาแล้วต้องสุจริตประกอบอาชีพอย่างสุจริตไม่ทุจริตคดโกงไม่เป็นข้ออ้างเป็นคนดีเป็นคนปกตินะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะท่านผู้ฟังคิดว่าจะต้องการเงินหมื่นมีสิทธิ์ก็ไปลงทะเบียน ใช้ทางรัฐแอปพลิเคชันแล้วก็จะโอนให้ส่วนผมเนี่ย จะอยู่แบบมีเกียรติมีศักดิ์ศรีในทางอุดมการณ์เท่านั้นเองนะครับท่านผู้ฟัง เราแยกทางกันนะครับท่านเอาหมื่นผมไม่เอาแต่เป็นพวกเดียวกันนะครับจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าที่ไม่ต้องอธิบายมัน common sense นะครับทุกท่านก็จะรู้ว่า รัฐบาลเนี้ยเอาเงินภาษีอากรที่เราทำงานหนักมาตลอดชีวิตจ่ายภาษีไปทุกปีทุกปีนะยกเว้นผมในช่วงนี้ได้คืนทุกปีเพราะว่าเงินไม่มีรายได้มากพอนะแต่ว่าตลอดชีวิตอ่ะหลายล้าน จ่ายไปทำงานทุ่มเทให้กับประเทศนี้ ไม่ลำเลิกเบิกบุญคุณอะไรหรอกแต่ว่าบอกให้ทราบว่าไม่อยากเห็นภาษีของผม เอาไปแจกประชาชนที่ ไม่สมควรจะได้รับ ไม่ได้ว่าคนจนนะครับแต่ก็ต้องต่อว่าหน่อยว่าคนจนมันก็ต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรีสำรวจตัวเองว่า เราต้องการเงินหมื่นจากเงินเพื่อนหรือเปล่ามันไม่ใช่เงินแพทองธารหรือเงินทักษิณนะครับเงินประชาชนพอเอามาแจกปุ๊บเนี่ยมันก็หมดมันก็ร่อยหรอ ไอ้การที่จะเอาเงินภาษีอากรไปใช้อย่างอื่นโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจการเมืองการเกษตร น้ำประปากันน้ำท่วมเสเอียบโมเดล โคกหนองนาโมเดลอะไรก็แล้วแต่นะครับบางระกำโมเดล มันก็หมดเงินเอาเงินไปแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นละอองขนาดเล็กละเอียดยิบ 2.5 particle matter อะไรพวกเนี้ย ก็ไม่มีตังค์นะครับ ก็เราเงินไปใช้กันเรื่อยเปื่อยหมด เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่ส่วนหนึ่งนะครับรับเงินไป แล้วก็ ไม่ต้องต่อว่ากันสำหรับเราที่คัดค้านนะครับ สำหรับผมนั้นไม่รับนะ เพราะว่ามันเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่เกิดมาเป็นประชาชนคนไทยเสียภาษีอากร แล้วจะต่อต้านนโยบายที่ไม่ชอบธรรมไม่ถูกต้องของรัฐบาลลูกคนรวยเนี่ย เอาแต่ใช้เงิน แต่ไม่สร้างงาน แล้วอยากจะได้เงินง่ายๆก็คือ ย้ายกระเป๋าโน้นมาสู่กระเป๋านี้จากพวกที่ชอบเล่นการพนันก็จะตั้งบ่อน การพนันนี่ไม่ใช่ ผลผลิตทางการเศรษฐกิจนะครับเป็นแค่การไปเอาเงินคนที่หลงเข้าบ่อน เข้าบ่อนทีไรเสียอยู่แล้วนะครับท่านจะไม่มีวันร่ำรวยหรอกนะครับ นายบ่อนก็เอาไป รัฐบาลก็แบ่งมานิดนึง ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นสำหรับประเทศไทยยกเว้นคนจะลำบากยากจนครอบครัวแตกแยกแล้วก็เสื่อมทรามทางศีลธรรมมากขึ้นจากบ่อนการพนันรัฐบาลแบบนี้นะ สมัยหน้าเวลาจะไปหาเสียงเลือกตั้งควรจะพรรคการเมืองเนี้ยพรรคเพื่อไทยควรจะบอกประชาชนว่า จะทำบุญอะไรบ้างจะทำบาปอะไรบ้างให้มันชัดเจนเราจะได้เลือกถูกช่วงนี้ผมแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นอกจากจะเอาข้อมูลความรู้มา อย่างกระเบียดกระเสียนเล่าให้ฟังว่าที่ถูก ตามหลักอุดมคติมันคืออะไรหลักศาสนาต่อต้านการพนันใช่ไหมส่วนท่านผู้ฟังตัดสินเอาเองเพราะว่า บางคนก็จนบางคนก็รวยนะครับแต่สำหรับผมก็คือว่า พออยู่พอกินเนี่ยไม่เอาหมื่นบาทเดี๋ยวจะทำงานทำมาหากินนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่ ประชาชนคนไทยอายุ 60 ปีขึ้นไปจะต้องตัดสินเรื่องเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของตัวเอง นะเด็กๆไม่เกี่ยวนะ <laughs> นี่เรื่องคนแก่นะ ว่า เราจะเอาไหม10,000 บาท เพราะเราพอมีแล้วนะครับ ถ้าจะให้แบบผมคือไม่เอานะครับไม่เอาต่อว่ารัฐบาลไม่ต่อว่าคนอื่นที่เอานะเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นวิธีต่อต้านทางการเมืองเป็นสิทธิอันชอบธรรมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยก็อย่างที่ผม ยกย่องเป็นไอดอลส่วนตัวของผมคือนักคิดนักปรัชญาทางซีกตะวันออกของอเมริกาเฮนรี่เดวิดทอโรผู้เขียนหนังสือเรื่อง Civil Disobedience นะ ก็คือการดื้อแพ่งของพลเมือง แล้วก็เขียนหนังสืออีกเล่มชื่อ Walden อันนี้ก็ประมาณทศวรรษที่19ศตวรรษที่19นะครับ ช่วงกลางๆศตวรรษที่19เขาก็บอกว่ารัฐบาลอเมริกันเนี่ยอันนี้ผมเอาย่อๆนะครับรัฐบาลอเมริกันเอาเงินภาษีอากรของกับผมของข้าพเจ้า ไปใช้ในสงคราม Mexican American War ไม่เห็นด้วยจึงต่อต้านไม่ยอมเสียภาษี พอไม่ยอมเสียภาษีเขาก็ติดคุก <laughs> แต่ป้าก็ไปไถ่ตัวออกมานะครับนี่เหตุเกิดที่เมืองคองคอร์ด รัฐแมสซาชูเซตส์ ในเมืองนั้นก็จะมีทะเลสาบเล็กๆเรียกว่า Walden Pond วันนี้จะไม่เล่าซ้ำยาวนะครับจึงไม่ได้เตรียมภาพมาแต่เล่าให้ฟังว่าหนังสือเรื่อง Civil Disobedience หรือการดื้อแพ่งของพลเมืองของเฮนรี่เดวิดทอโรนักปรัชญาชาวอเมริกันเนี่ยส่งอิทธิพลถึงมหาธรรมคานธีเด็กรุ่นหลังเรียนที่อังกฤษได้รู้จักเรื่องทอโร ก็เลยเอาทอโรเป็นต้นแบบเพราะฉะนั้นหนังสือเรื่อง Civil Disobedience เนี่ยผมเคยอ่านและเล่าให้ฟังย่อๆในรายการนี้ อาจจะเรียกว่าเป็นปีมาแล้วนะครับเดี๋ยวว่างๆเอามาปัดฝุ่นอ่านอีกทีก็ได้นะครับ แปลว่ามหาธรรมคานธีเนี่ย ดื้อแพ่งต่อรัฐบาลอังกฤษด้วยกฎหมายที่ไม่ชอบธรรมการเก็บภาษีอากรที่ไม่เป็นธรรมการบริหารรัฐบาลที่ไม่เป็นธรรมของเจ้าอาณานิคมอังกฤษ แกก็เลยจัดกระบวนการเขาเรียกว่า หนึ่งอันนี้ผมท่องขึ้นใจตอนสอบปริญญาตรีรัฐศาสตร์ที่อยู่เดลีนะครับ Non-Cooperation Movement เรียกว่าขบวนการไม่ให้ความร่วมมือกับรัฐบาล อันที่สองเรียกว่า Civil Disobedience Movement ขบวนการดื้อแพ่งของพลเรือนหรือประชาชน ดื้อแพ่งเนี่ยเป็นภาษาไทยที่นักรัฐศาสตร์ไทยตอนหลังเขาแปลจากคำว่า civil disobedience นะครับแปลว่าดื้อแพ่ง ท่านจะแปลว่าดื้อไม่ให้ความร่วมมือไม่เชื่อฟังก็ได้หมดแหละนะครับแต่ว่า เท่าที่ผมอ่านหนังสือของอาจารย์รัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์อาจารย์ชัยวัฒน์สถานันท์เนี่ยท่านใช้คำว่าดื้อแพ่งก็ใช้ตามด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าศัพท์นักวิชาการถ้าเราใช้กันให้เป็นระบบเดียวกันเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายแต่ถ้าคนนอกระบบมาอ่านก็อาจจะบอกอะไรดื้อแพ่งแล้วเนี่ยมาเถียงกันอีกนักวิชาการก็เอาสรุปว่า civil disobedience คือกระบวนการดื้อแพ่ง ที่มหาธรรมคานธีแห่งอินเดีย ยืมมาจากหนังสือ Civil Disobedience ของเฮนรี่เดวิดทอโรนะ คนละรุ่นกันเลย แล้วพวกเราชาวไทยก็ยืมมหาตมะคานธีมาใช้ในการเรียนการสอนรัฐศาสตร์ ส่วนผมก็เป็นเด็กอินเดียเก่าเพราะฉะนั้นก็พอจำได้ก็จะใช้วิธีดื้อแพ่ง ไอ้จะไม่ยอมเสียภาษีอากรให้กับรัฐบาลแพทองธารนั้น <laughs> ไม่ต้องพูดเพราะไม่เสียอยู่แล้ว มันคนแก่ ไม่มีรายได้ผมเคยคุยกับมหาเศรษฐี <laughs> ไม่ใช่มหาเศรษฐีคนรวยอ่ะคนรวยจริงๆนะ แกบอกว่าทุกวันนี้ก็ไม่มีรายได้เพราะว่าไม่ได้ทำอะไร ก็ใช้เงินเก็บอาจจะหลายร้อยล้านบาท ก็แปลว่าไม่มีภาษีนะครับคนรวยมีเงินอยู่ในกระป๋อง เป็นร้อยล้านบาทหรือจะพันล้านบาทหรือยัง 60,000 40,000 ล้านบาทไม่รู้คุณทักษิณนะ ถ้าเขาไม่ทำงานไม่มีรายได้แต่ละปีก็ไม่ต้องเสียภาษี ก็คุยกับ เศรษฐีคนนี้เขาก็บอกว่าก็เขาไม่ได้เสียภาษีแล้วแต่ก็มีตังค์เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของคนรวย เราเป็นผู้มีรายได้ปานกลางขั้นต่ำหรือไม่มีรายได้แล้วเนี่ย เราก็จะต่อต้านรัฐบาลอย่างสงบนะครับคุณแพทองธารคุณทักษิณจะมาหาเรื่องฟ้องกันนะครับต่อต้านอย่างสงบงดงามให้อ่านหนังสือแล้วก็ไม่จ่ายภาษีโอเคก็ไม่ได้ทำงานก็ไม่มีภาษีจะจ่าย ก็แค่ไม่รับเงินจากท่านที่จะเอามาแจกผมมันเสียเกียรติผมเท่านั้นเองครับนะ อย่ามาว่ากันไม่รับ ไม่ใช่ไม่จ่ายภาษีไม่รับเงินภาษีอากรที่เบียดมาแจกคนแก่ ไม่รับครับเดี๋ยวผมจะหาได้แป๊บเดียวผมก็ได้10,000 บาท <laughs> ถ้าผมขยันว่าเดี๋ยวผมไม่ขยันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ท่านผู้ฟังต้องนั่งคิดเอาเองนะ อย่าต่อว่าเพื่อนฝูงซึ่งกันและกันและใครรับก็รับไปใครไม่รับก็ไม่รับแต่ผมไม่รับอธิบายในหลักปรัชญาชีวิตนะครับว่า มันเสียความรู้สึก เสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีก็ไม่รับ นะแล้วถ้าจะตายด้วยเงินไม่มีเงิน10,000 บาทก็จริงไม่ตายหรอกนะครับ <laughs> เพราะว่า ก็อยู่ได้นะครับ แต่หลักการก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยใช้ภาษีอากร ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำจึงต้องต่อต้านกันเท่านั้นเองนะครับขออภัยด้วยที่ตื่นเช้าขึ้นมาก็ชวนท่านผู้ฟังเสียตังค์เลยนะครับ